ฤกษ์แต่งออร่าบ่าวสาวสวยหล่อมาเต็มแจ็คแฟนฉัน เปิดภาพหวานพร้อมเผยฤกษ์แต่งงาน ใบหม่อนกิติยาแฟนสาว สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ และก่อนหน้านี้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังเป็นคุณพ่อในปีมังกรทอง ต่อมาด้านนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่างแจ็คแฟนฉันหรือแจ็คเฉลิมพล ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีเผยฤกษ์วิวาห์กับแฟนสาวใบหม่อนกิติยา โดยล่าสุด ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา แจ็คแฟนฉันก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งแสนหวานลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นข้อความเอาไว้ว่า สิบสี่ กุมภาแต่งงานกันครับ พร้อมกับนั้นก็แท็กตรงถึงแฟนสาวใบหม่อนกิติยาอีกด้วย
แน่นอนว่าหลังจากที่หนุ่มแจ็คแฟนฉันได้เผยโพสต์ดังกล่าวออกไปแล้วนั้น ท่ามกลางเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิง ต่างแห่คอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แจ็คแฟนฉันแต่งแน่ใบหม่อนกิติยา